มันเหมือนหัวใจคนเต้นอะ มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าครูบอกเลยนะ หลังจากที่คุณค้นพบตัวเองนะ มันจะไม่มีขาลง ชีวิตครูตอนเนี้ยตั้งแต่ครูรู้จักตัวเองนะ มันไม่มีขาลงอะมันมีแต่จะขึ้นตลอดเวลา หลาย ๆ คนที่ติดตามครูอะทุกคนจะรู้เลย เวลาคนที่ประสบความสำเร็จอะความมั่นใจมันจะมาทุกคน ถ้าวันนี้คุณอยากจะรู้ว่าจะประสบความสำเร็จยังไงนะ คนที่พลังงานสูง คือคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ประสบความสำเร็จ พลังงานมักจะสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้น เพราะเขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะเวลาที่เขาจะทำอะไรอ่ะ มันสำเร็จหมดไง มันไม่มีข้อกังขาอะไรที่เขาจะทำมันไม่ได้ วันที่ครูเจอตัวเองนะครูบอกเลย เมื่อก่อนครูก็หาคอร์สสัมมนานู่นนั่นนี่ตามหาตัวเองอะไรของครูไปใช่ปะเพื่ออยากตามหาความสำเร็จ หน้าเลยดูเหนื่อยเหนื่อยมาก บางอันเรียนไปก็ไม่ใช่ตัวเอง แต่พอมาตอนนี้เป็นไง หนังสือครูนะปกใหม่หลายคนบอกครูไปทำ touch screen อะไรเปล่าครูบอก ไม่ใช่อันนี้ KruHong จริง ๆ คือหน้าเปลี่ยน ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เวลาคนเรามีความสุข เจอตัวเองรายได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หน้าเด็กลง จากข้างใน ใช้ศาสตร์นี้ในการช่วยเหลือคนอื่น วันนี้ครูมาแบ่งปันค่ะ ใครจะติดอะไรที่ไหนก็แล้วแต่นะ ปัญหามันไม่ใช่อยู่บนโลกภายนอกทุกคน ปัญหามันคือคุณ ติด กับตัวคุณเองค่ะ คุณยังตามหาตัวเองไม่เจอค่ะ คุณไม่รู้ว่าคุณมีศักยภาพเยอะแค่ไหน คุณไม่รู้ว่าคุณสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง